เลนส์โพลาไรซ์คืออะไร ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ใส่เลนส์โพลาไรซ์อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เลนส์โพลาไรซ์เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ต่อฟิล์มบางชนิดนะคะ วันนี้ค่ะมาชวนคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับเลนส์โพลาไรซ์กัน หลายๆ คนอาจจะรู้จักคำว่าเลนส์โพลาไรซ์อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นที่โด่งดังในหมู่ outdoor sport นะคะ ด้วยคำนิยามของมันแล้วเนี่ยเลนส์โพลาไรซ์เนี่ยมันก็คือเลนส์กันแดดชนิดหนึ่งนะคะ ที่สามารถป้องกัน ยู วี ได้ถึง สี่ร้อย นาโนเมตร หรือบล็อกแสง ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่มันมีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา คือฟังก์ชันที่เลนส์โพลาไรซ์เนี่ยมันสามารถตัดแสงสะท้อนตามแกนแนวนอน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้นะคะ เปรียบเสมือนว่าเราปิดม่านมูลี่นะคะ ซึ่งจะยอมให้แสงผ่านเนี่ยเป็นแกนแนวนอนรอดเข้ามา แล้วก็ตัดแสงสะท้อนแสงรบกวนต่างๆ ก็จะได้ความคมชัดของภาพมากๆค่ะ เคยไหมทุกคน เวลาเราขับรถบนท้องถนนเนี่ย แล้วเราก็ขับรถไปเรื่อยๆใช่ปะแล้วมันก็จะมีเอ๊ะ เหมือนหนองน้ำ เหมือนบ่อน้ำอยู่กลางถนน แต่พอขับเข้าไปใกล้ๆ แล้วมันไม่มีหนองน้ำนั้นอยู่จริง ซึ่งนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์มิราจ หรือการหักเหของแสงในอุณหภูมิที่ต่างกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ใส่เลนส์โพลาไรซ์เราก็อาจจะหักหลบหักเลี้ยวหนองน้ำได้ อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ นอกจากนี้นะคะในสถานการณ์อื่นๆ เลนส์โพลาไรซ์เนี่ยก็จะสามารถตัดแสงริ้วๆที่กระทบบนผืนน้ำได้ ถ้าเกิดว่าเราเล่นกิจกรรมทางน้ำนะคะ เวลาเราไปเล่นล่องเรือเล่นเรือใบพายเรือตกปลาเราก็จะสามารถเห็นปลาใต้น้ำได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะตัดแสงรบกวนที่ระยิบระยิบบนผิวน้ำได้ทั้งหมดเลยค่ะเลนส์โพลาไรซ์เนี่ยก็ยังสามารถใช้ในการตัดแสงสะท้อนบนพื้นผิวหิมะ หรือว่าสามารถตัดแสงสะท้อนรบกวนจากวัตถุที่สะท้อนแสงต่างๆได้ แม้กระทั่งคอนโซลหน้ารถที่มันมีการกระทบของแสงนะคะ ก็สามารถตัดแสงได้ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ข้อจำกัดของเลนส์โพลาไรซ์เนี่ยมันก็มีนะคะ เนื่องจากเลนส์โพลาไรซ์เนี่ยมันตัดแสงตามแกนแนวนอน ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่อฟิล์มบางชนิดนะคะ เช่นฟิล์มโทรศัพท์หรือแผ่นกระจกบางชนิดก็จะออกมาเป็น reflect เป็นสีรุ้งๆหน่อย ดังนั้นคนที่อาจจะไม่เหมาะกับการใช้เลนส์โพลาไรซ์เนี่ยอาจจะได้แก่กลุ่มที่เป็นนักบินที่จะต้องดูจอมอนิเตอร์ในขณะที่ขับเครื่องบินไปด้วย หรือคนที่ขับขี่มอไซค์แล้วต้องสวมหมวกกันน็อกมันก็จะกลายเป็นเลนส์ซ้อนเลนส์แผ่นฟิล์มอีกนะคะ และเมื่อเห็นประโยชน์และข้อจำกัดของเลนส์โพลาไรซ์แล้วนะคะ วันนี้ค่ะไอมี trick มาสอนว่าเราจะเช็คเลนส์โพลาไรซ์ยังไงง่ายๆด้วยตัวเองว่าเลนส์โพลาไรซ์อันเนี้ยเป็นของแท้แน่นอน วิธีแรกนะคะ หน้าเลนส์ของเลนส์โพลาไรซ์เนี่ยแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีติดสัญลักษณ์ที่เขียนว่าตัว P เขียนว่า Polarize ไว้นะคะ ข้อ สอง ค่ะ เอาข้อจำกัดเมื่อกี้ของเลนส์โพลาไรซ์มา ถ้าลองสวมปุ๊บแล้วก็มองหน้าจอโทรศัพท์ มันก็จะเห็นเป็นสีรุ้งๆนั่นเองค่ะ และข้อ สาม นะคะ ข้อนี้เช็คได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คือให้นำแว่นที่เรามั่นใจและว่าตัวนี้เลนส์โพลาไรซ์แท้แน่นอนมาเป็นตัวแปรควบคุมนะคะ เราอยากดูตัวที่ทดสอบแบบนี้นะคะ ให้เรานำตัวที่เรามั่นใจแล้วล่ะว่าเป็นของแท้เนี่ยมาพลิกตัวเลนส์ เอียงให้มันเฉียงในแนว เก้าสิบ องศาซ้อนกันแบบนี้ ดังนั้นภาพที่ได้จะไม่มีแสงเล็ดลอดออกมาได้เลยค่ะ และเมื่อใครหลายคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้ว แล้วสนใจเลนส์ Polarize เนี่ย แล้วอยากรู้ว่ามันมีกี่ประเภทบ้าง ไอ้ก็จำแนกมาให้เป็น สาม ประเภทนะคะ ก็คือเลนส์ Polarize ที่อยู่ในฟังก์ชันของแว่นกันแดดทั่วไปที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาด สอง สำหรับคนที่มีค่าสายตาไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะเลนส์ Polarize เนี่ยสามารถสั่งทำแบบมีค่าสายตาได้ ดังนั้นเราตัดได้ออกมาเป็นเลนส์กันแดดที่มีค่าสายตาและเลนส์กันแดดนั้นก็ยังเป็นฟังก์ชัน Polarize ได้ด้วยค่ะ ส่วนอันที่ สาม อันนี้ทุกคนต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ เพราะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเลนส์ Transition ออกแดดเปลี่ยนสีที่มีฟังก์ชัน Polarize เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วค่ะ นั่นหมายความว่าเมื่อใส่ในที่ร่มเป็นเลนส์ใส และเมื่อออกแดดเปลี่ยนสีเป็นแว่นกันแดดป้องกัน ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเลนส์กันแดดตัวนั้นปรับเข้มจนถึงขีดสุดจะมีฟังก์ชันของ Polarize on top เข้ามาด้วยค่ะ และนี่ก็คือ สาม ประเภทสำหรับเลนส์ Polarize นะคะ ที่จะสามารถเอาไปใช้งานได้ และถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถเข้ามาได้ที่ร้านแว่นตา The Next ทั้ง สามสิบ สาขาบนห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ